ที่นี่แหล่งโอโซนอันดับต้นๆของประเทศ หลายคนมาหา inspiration ชีวิต เช็คอินทำคลิปลงโซเชียล พิเศษนั่งรถชมเขื่อนมีเฉพาะที่นี่ที่เดียว เขื่อนขุนด่านปราการชล จังหวัดนครนายกนะครับ เป็นจังหวัดที่ไม่ไกลจากกรุงเทพ การเดินทางก็สะดวกสบายนะครับผม การเดินทางมาที่นี่เราได้สัมผัสวิวสองข้างทาง ใกล้ถึงเขื่อนนะครับ เราก็เห็นวิวทิวเขานะครับผม เรียกว่าธรรมชาติล้อมตัวเราเลยล่ะครับ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงเขื่อนแล้วนะครับผม ซึ่งการขึ้นไปบนเขื่อนต้องขึ้นตามแนวเขาแบบนี้เลยนะครับผม ซึ่งคนที่ชอบขับรถขึ้นเขาชอบเลยล่ะครับ แบบนี้หลายโค้งเลย แล้วครับเขื่อนขุนด่านปราการชล นี่ถ้าเดินเข้าไปในตรงนี้ครับ ก็จะมีวิวที่สวยนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะ เราเดินไปตามแนวสันเขื่อนกันนะสันเขื่อน อย่าคิดมากนะสันเขื่อนนะครับผมเนี่ยตามเนี้ยครับผม ซึ่งเป็นภาพที่เราเห็นบ่อยนะในโฆษณาเนี่ยไอตอนแรกผมว่าสันเขื่อนจะยาวเนาะสั้นนะหรือว่ามีที่ยาวกว่านี้มั้ยเนี่ยเป็นแบบเนี้ยแล้วมาถ่ายรูปกันตรงสันเขื่อน ถือว่าสวยเลย เนี่ยหลายคนก็มาถ่ายรูปกันช่ำครับผม ซึ่งเราเดินมาตรงนี้เราก็จะเห็นหุบเหวนะครับตรงนี้อีกฝั่งหนึ่งของเขื่อนนะเนี่ย ตรงนี้ลึกเลยอ่ะอย่าลงไปนะ ตรงนี้มีทางลงด้วยนะซึ่งตรงนี้เป็นหุบนะนู่นมีบ้านเรือนผู้คนอยู่ตรงนู้นนะครับผม คนที่อยู่บนเขานะผมเนี่ย มีบ้านอยู่หลังหนึ่งเนี่ยครับ สวยปะบ้านสวย ซึ่งอยู่กลางหุบเขาเลยนะ น่าจะอากาศดีเนาะซึ่งตรงนี้ก็เป็นฝั่งโซนที่เขาไม่ได้ทำเขื่อนนะ เมื่อก่อนทั้งสองฝั่งก็เป็นหุบอย่างนี้ครับ และต่อมาการทำเขื่อนก็จะทำดินกั้นนะครับ ปิดทางน้ำนะครับ นี่ตรงนี้เลย ตรงนี้ก็เป็นสันเขื่อนนะครับผม และฝั่งนี้ก็จะเป็นเขื่อนขุนด่านนะครับผม ซึ่งน้ำก็จะอยู่ในเนี้ยในพื้นที่เขื่อนเนี่ยครับผม ซึ่งการทำเขื่อนก็จะเป็นการพื้นที่ป่าไม้พื้นที่ที่สัตว์ทำมากินนะ ก็การกั้นให้เป็นเขื่อนเป็นแหล่งน้ำนะครับ นี่ตรงนี้ก็คนที่ล่องเรือนะครับเหมาล่องเรือไปเขาเรียกว่าช่องลมตรงนู้นที่เขาสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตนะครับไปช่องลมอะล่ะเพราะอยู่ฝั่งโน้นก็บอกนั่งเรือไปนะครับผม เนี่ย ลงท่าตรงนี้ครับผม ท่าลงเรือนะครับผม เนี่ยเรือท่าที่เขาลงเรือกัน ฝั่งนี้เลยครับผม นู่นเรือมาอีกแล้ว ซึ่งใครจะมากินกาแฟสดก็มีนะ บรรยากาศดีเลย เราจะไปคาเฟ่กันนะ กินกาแฟกัน นี่คาเฟ่หรูๆ ราคาไม่แพงนะครับผม นี่มีขนมด้วย นี่เมนูนะตามนี้เลย ซึ่งมีที่นั่งนะ ให้นั่งเลย มองไปทางนี้เราก็จะเห็นวิวเขื่อนนะครับผม ซึ่งเป็น หรือยืนมองตรงนี้ก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปสัมผัสถึงท้องน้ำเลยก็ได้ ตรงนี้ก็เห็นนะครับผม บรรยากาศแบบดีมาก แบบมีน้ำ มีภูเขานะครับผม แล้วก็สายลมแสงแดดสองเรา เฮ้ย ไม่ใช่ ผมมาเป็นครั้งแรกนะครับเนี่ย ก็ได้ยินมานานแล้วครับ เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ แต่ไม่มีโอกาสได้มานะครับ วันนี้ได้มาในช่วงต้นฤดูหนาวนะครับ อากาศก็แดดมันก็ร้อน แต่ว่ายังมีลมเย็นๆพัดมารุ่ยๆรุ่ยบ้านเรารุ่ยๆนะครับผม ทำให้ไม่ร้อนมากนะครับผม ตอนนี้ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยนะครับ เหมือนว่าเขื่อนนี้ก็สร้างมาเพื่อเรานะครับผม ดูสิ นี่ฝั่งนี้ครับผม ตรงนี้คือเขื่อนนะ แล้วฝั่งนี้นักท่องเที่ยวไปไหนหมดครับผม เงียบกริบเกียบเลยครับผม และฝั่งนี้ก็เป็นทิวเขานะ ถือว่ามาเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ ได้สองบรรยากาศเลย บรรยากาศทิวเขาแบบนิวซีแลนด์นะผม แบบนี้ครับผม ถ้าหน้าหนาวจะเห็นหมอกเต็มเลยครับผม ถือว่าสวยงามนะ และบรรยากาศเขื่อนนะครับผม เป็นเขื่อนก็ฝั่งนี้ครับ บรรยากาศเขื่อน ถือว่าดีมาก บรรยากาศดีสุดๆ ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่วิวสวยมาก ซึ่งอยู่ตรงหน้าห้องน้ำนะครับผม เนี่ย วิวเหมือนยอดเขาเอเวอเรสต์เลยครับผม เอ๊ะ ผมไม่เคยไป แต่มันสวยนะ แบบนี้เลยอะ มุมนี้แหละที่มาถ่ายนะ บอกว่าไปต่างประเทศคนก็เชื่อนะ แล้วก็ตกแต่งมีหิมะอยู่บนยอดเขา โอ้ สวยงามตระการตาจริงๆ ห้องน้ำฟรีนะครับผม หอมนะครับ สะอาดไม่เหม็นเลยครับผม ถือว่าสะดวกสบายมากเลยสำหรับคนมาเที่ยว สำหรับคนที่อยากจะชมรอบเขื่อนนะ เขามีรถให้เช่าด้วยเนี่ย รถคาแก๊ปอะไรอะ คลับคาร์นะครับผม เฮ้ย ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออก ก็มีสาธิตให้ดูว่าขับยังไง ซึ่งมีสองแบบนะ สี่ที่นั่ง 350 ต่อชั่วโมงนะครับ หกที่นั่ง 500 บาทต่อชั่วโมงนะครับผม ซึ่งมีสองแบบนะ อันนี้น่าจะสี่ที่นั่ง และอันนี้ก็หกที่นั่ง มาเช่าตรงนี้เลยนะ ขับชมวิวรอบเขื่อน เนี่ย ไปละ เดี๋ยวเราจะไปแบบรถรางนะชมเขื่อนกันนะ ลองซื้อตั๋วก่อนนะครับผม3 คนครับ
พี่วานเอา3 คนนี้ขึ้นเลยเต็ม3 คนนี้ขึ้นเลยนะคะ
ครับ เนี่ยคนละ30นะครับผม
สวัสดีนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับ ผมเจ้าหน้าที่โครงการพระราชดำริ หน่วยงานกรมชลประทาน ชื่อเล่นนะครับหนุ่ยนครนายก วันนี้ถือว่าทุกคนมีโอกาสมาเที่ยวนะ เขื่อนของพ่อหลวงรัชกาลที่ 9ที่นี่ก็คือเขื่อนขุนด่านปราการชล เป็นสายพระเนตรอันยาวไกลของในหลวงครับ ท่านดำริโครงการนี้ไว้ตั้งแต่ปีอะไรทราบไหมครับ นะครับปี 2536ผมมาอยู่ที่นี่ตั้งแต่ปี 40 เลยนะครับเขื่อนยังไม่ได้ทำเลย เพราะว่าปัญหาโครงการเยอะครับ เพราะว่าการสร้างเขื่อนที่นี่ต้องทำเรื่องขออนุญาตป่าไม้เขาใหญ่ครับเพราะว่ามันติดเขตมรดกโลกครับ ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นอะไรครับหมู่บ้านท่าด่าน100 กว่าหลังคาเรือน เต็มไปด้วยสวนผลไม้ครับก็คือต้นมะยงชิดครับ ที่ดินเนี่ยที่ของใครรู้ครับ โฉนดเป็นของชาวบ้านทั้งหมดครับ เจ้าหน้าที่กรมชลต้องเดินไปคุยกับชาวบ้านนะครับ จนชาวบ้านเขายอมไม่ทำ เพราะว่าเขารักในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับ ชาวบ้านก็เลยไม่คัดค้านครับ รู้ไหมว่ากี่ไร่ครับสองฝั่งเลยนะครับ 3,800 ไร่ ที่นี่เวนคืน6 ปี เพราะว่าเราต้องรอชาวบ้านที่อยู่ด้านในเนี่ยขนของออกมาข้างนอกให้หมดครับ เขื่อนน่ะสร้างจริงปีอะไรครับ ปี 2542เสร็จเมื่อไหร่ครับปี 2547เขื่อนสร้างจริงก็คือ5 ปี ตอนนี้เขื่อนใช้งานไปแล้วนะครับ21 ปีครับ ทุกคนมองดูด้านล่างนะครับตั้งแต่มีเขื่อน ช่วยบรรเทาน้ำท่วมจังหวัดนครนายก จังหวัดปราจีนบุรี และก็จังหวัดฉะเชิงเทรา ปลายน้ำอยู่ตรงไหนทราบไหมครับ ใครให้คำตอบเจ้าหน้าที่ได้ไหมครับ ปลายน้ำไหลไปสุดเลยนะครับเขื่อนบางปะกง ที่อยู่ตรงด้านข้างวัดสมานฉะเชิงเทรา แม่น้ำเนี่ยยาวกี่กิโลครับ ถึงเขื่อนบางปะกง ผมดูจาก Google Map นะครับ133 โลทั้งหมดครับ ทุกคนดูน้ำในเขื่อนตอนนี้นะครับถือว่าเต็ม 100% เลยนะครับ เพราะว่าน้ำขึ้นทุกวัน นี่กี่เปอร์เซ็นต์ครับเข้าหน้าฝน5 เดือนแล้วนะครับ น้ำเนี่ย 98% ถ้าเรามาตุลาพฤศจิกาเนี่ยน้ำก็จะเต็มทุกปี ถ้าเรามาเดือนเมษาพฤษภาเป็นไงรู้ครับ น้ำแห้งเกือบหมดครับ เรามาดูเขื่อนเนี่ยเราดูเป็นไหมครับ ด้านไหนหน้าเขื่อน ฝั่งนี้หรือฝั่งนี้ ทำไมชี้คนละฝั่ง ตามพระราชดำรินะครับหน้าเขื่อนจะต้องเก็บน้ำ ด้านนี้พ่อหลวงให้เป็นหน้าเขื่อนเพราะอะไรทราบไหมครับ เป็นเพราะว่าด้านนี้รับน้ำ หลังเขื่อนก็คือระบายน้ำเห็นไหมครับ ต้นน้ำมาอยู่หน้าเขื่อนมาจากช่องนี้ครับ ด้านบนเขาใหญ่ น้ำตกเหวนรกที่ช้างตกตาย ยาวเข้าไปเนี่ย17 กิโล มีเรือนำเที่ยวทุกวัน2 ชั่วโมงไปกลับ นั่งเรือไม่น่ากลัวนะครับราคาต่อคนเนี่ยก็เก็บคนละ200ครับ เขื่อนขุนด่านเนี่ยเป็นเขื่อนที่ทำยากนะครับ เขื่อนชนิดนี้เจ้าหน้าที่กรมชลประทานไม่เคยทำ สร้างขึ้นตามพระราชดำริครับ เป็นเขื่อนประเภทอะไรรู้ไหมครับ เดี๋ยวมีช้อยให้เลือกครับ ข้อ1เขื่อนดิน ข้อ2เขื่อนคอนกรีต ข้อ3คือไม่รู้เลย เอาข้อไหนครับ
คอนกรีต
ใครว่าข้อ1ครับเขื่อนดินยกมือครับ
ไม่ใช่
มีไหมครับเขื่อนดิน ถ้าใครตอบเขื่อนดินเดี๋ยวให้ลงตรงนี้ครับ
<laughs>
มองเขื่อนอีกรอบครับเป็นเขื่อนอะไรครับ
คอนกรีต
คอนกรีต บดอัด ยาวที่สุดในประเทศไทย สันเขื่อนยาวเท่าไหร่ครับ 2,594 เมตร เขื่อนยาวประมาณ3 กิโล ทุกคนมองดูความสูงน่ากลัวไหมครับ93 เมตร เท่ากับตึก42 ชั้น แต่ทำไมชาวบ้านไม่กลัวรู้ไหมครับ เพราะว่าฐานล่างมันกว้างเยอะครับ89 เมตร ด้านบนกว้างแค่8 เมตรครับ รองรับแผ่นดินไหวได้ไม่เกิน 7.2 ริกเตอร์ครับ เดี๋ยวให้ทุกคนนะครับ มองตรงไปด้านหน้ารถนิดนึงครับ สุดครับ นี่ครับใต้อาคารสีเหลือง ทุกคนมองเห็นภาพพระฉายาลักษณ์ของพ่อหลวงรัชกาลที่9ไหมครับ ท่านเนี่ยอยู่ที่นี่กับเรานะครับที่ประทับจริง เห็นเขื่อนแล้วคิดถึงในหลวงครับท่านเสด็จมาที่โครงการนะครับปี 2544 ภาพนี้ประมาณ 24 ปีครับ ทุกคนรู้ไหมว่าเขื่อนคอนกรีตบดอัดเนี่ยสร้างผสมอะไร ใครสามารถให้คำตอบเจ้าหน้าที่ได้ไหมครับ ถ้าเกิดไม่มีใครมานั่งรถเนี่ยส่วนใหญ่คนจะไม่ค่อยรู้ครับ เพราะอะไรครับเพราะว่าที่นี่เป็นเขื่อนแรกครับ ที่ในหลวงให้กรมชลน่ะเอาขยะเหลือใช้มาทำ เพื่อประหยัดเงินงบประมาณให้เราครับ รู้ไหมว่าพ่อรัชกาลที่ 9เอาขยะที่ไหนมาทำเขื่อนให้เรา การไฟฟ้าที่ลำปาง เราขอขยะมาจากไฟฟ้าแม่เมาะเป็นขยะประเภทถ่านหิน ที่เราไปขอเนี่ยเราไปขอขี้เถ้าถ่านหินกากลิกไนท์มาทำ บางคนเรียกกันว่า fly ash เวลาโดนน้ำแล้วมันแข็ง ในหลวงท่านก็เลยทรงได้เจ้าหน้าที่กรมชลผสมอะไรครับคอนกรีตบดอัด ทำให้ใส่ซีเมนต์น้อยลงครับ งบประมาณก่อสร้างก็เลยประหยัดไปได้เยอะครับ ทำไมโครงการนี้กรมชลประทานไม่สร้างเขื่อนดินครับ เหมือนกับโครงการเขื่อนป่าสักแก่งกระจานลำตะคอง ที่ไม่สร้างเขื่อนดินเพราะอะไรรู้ครับดินในพื้นที่ดินไม่พอทำ เพราะว่าภูเขาที่นี่สำรวจมาเนี่ยหินมันเยอะกว่าดินหิน 80% เหมาะสมที่จะสร้างเขื่อนคอนกรีต3 กิโลมากกว่าเขื่อนดิน งบประมาณก่อสร้างก็เลยประหยัดไปได้เยอะครับ ค่าก่อสร้างไม่แพง 6,740 ล้าน งบเวนคืนก็ไม่แพงนะครับ 4,000 กว่าล้านครับ กี่ไร่ 4,000 กว่าล้าน 3,800 ไร่ ไร่ละเท่าไหร่รู้ครับเพราะว่าผมอยู่ตอนเวนคืน ที่ดินชาวบ้านก็เป็นนส.3นะครับ ซื้อไร่ละ 60,000 ต้นผลไม้ต้นไม่เกิน 3,000 บาท สมัยนี้ซื้อได้ไหมครับไร่ละ 60,000 ชาวบ้านคงไม่ขายครับ เขื่อนขุนด่านงบทั้งหมดเท่าไหร่ครับบอกเลยว่าถูกมากครับ 11,193 ล้านบาท 11,000 ล้านครับ นี่ก็คือที่มานะครับเขื่อนคอนกรีตบดอัด ยาวที่สุดในประเทศไทยครับ อันดับ2ของโลกครับ ตั้งอยู่ที่ไหนครับจังหวัดนครนายก ใครสงสัยอะไรถามได้นะครับ
อย่างเดียวเห็นดินอยู่วะเนาะ
นี่ครับสุดความยาวเลยนะครับ 2,594 เมตรนะครับ
ยังเป็นดิน เดี๋ยวลงไปก็ดินนะโอ้เป็นดินเลย
สุดทางแล้วครับผม สุดทาง กลับครับผม
เป็นเขื่อนที่ทำยากนะครับ คอนกรีตบดอัดยาวที่สุดในประเทศไทยผสมด้วยขี้เถ้าถ่านหินมาจากลำปางนะครับ นี่น้ำลึกกี่เมตรครับหน้าเขื่อนเนี่ย88 เมตรครับ เขื่อนสูง93นะครับน้ำขาดอีกประมาณ4 เมตรก็จะเต็ม 100% ว่าเป็นจังหวัดที่น่าอยู่นะครับ เพราะว่าเป็นจังหวัดไม่มีโรงงาน เมืองในฝันที่ใกล้กรุง มีแค่4อำเภอเล็ก อำเภอเมือง บ้านนา ปากพลี องครักษ์ ประชากรมีไม่ถึง300,000ครับ แต่เศรษฐกิจดีมากครับ เพราะว่ามันเป็นเทือกเขาใหญ่นะครับ ทั้งนั้นเลยนะครับและแหล่งน้ำนครนายกเยอะนะครับ ที่ท่องเที่ยวก็เลยเยอะ เรามาช่วงนี้ก็จะเต็มทุกปีนะครับ ถ้าพวกคุณมาพฤษภาเมษาน้ำก็เลยแห้งไปเยอะนะครับ เพราะว่าน้ำทั้งหมดเนี่ยเราระบายช่วยฉะเชิงเทรานะครับ ดันน้ำเค็มแก้ดินเปรี้ยวครับ
นี่มีจุดแวะพักด้วยครับผม ไว้ถ่ายรูป
ที่นี่ชาวบ้านไม่ค่อยหาปลานะครับ ก็เลยไม่มีปลาแม่น้ำมาวางขายนะครับ ได้อย่างปลาในเขื่อนเนี่ยเป็นปลาใหญ่มากนะครับ ส่วนใหญ่ก็คือเป็นปลาบึกนะครับ ต่อ100 กว่ากิโลนะครับ
เอียงมาลาน
เป็นจังหวัดไม่มีโรงงานนะครับ เมืองในฝันที่ใกล้กรุง
เสียวมากเลยตอนนี้
Sorry.
ตอนนี้น้ำในเขื่อนอยู่ที่ 217 ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับ ความจุเต็ม 100% อยู่ที่ 224 ล้านนะครับ ตอนนี้น้ำขาดอยู่ในเขื่อนอีกประมาณ 7 ล้านนะครับ ที่นี่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นช้างนะครับกับกระทิงนะครับที่หลงออกมาบ่อยๆครับ เพราะว่าอยากเป็นพวกสวนผลไม้อยู่ด้านล่างเยอะนะครับ แต่ก็คือมีพวกหน่วยงานป่าไม้เนี่ยผลักดันอยู่ตลอดเวลานะครับ รถนำเที่ยวเรานะครับ ที่เรามีบรรยายโครงการอย่างหลวงพ่อนะครับ เราก็จะมีวิ่งแต่วันหยุดราชการอย่างเดียวนะครับ ฟังบรรยายมีแต่เสาร์อาทิตย์นะครับ กับวันหยุดนักขัตฤกษ์ แต่ถ้าเกิดใครมาเที่ยววันปกตินะครับ ก็จะมีแต่รถกอล์ฟเนี่ยเช่าขับเองบริการทุกวัน เรือนำเที่ยวก็มีทุกวันครับ
โอ้ยยา สูงมากครับผม โคตรสูง นี่อันนี้ประตูเขื่อนนะครับผม นี่ก็เปิดตรงนี้ครับผม นี่คือประตูเขื่อน โอ้โหคุณลุง โอ้มีก็เดินไปถ่ายรูปตรงนั้นด้วยเหรอ เขียวเนาะ โอ้ย
แต่เดี๋ยวเห็นซ้ำนี่ก็เสียวแล้ว
<laughs> สำนีก็เสียวแล้วเนาะ
เสียวแล้วยาย
ย่านความสูงดิ
เออย่านความสูงยาย บ่กล้าย่างดอก
ผมบอกคาดูเลยเนี่ย
เออย่านยายย่าน
ครบรอบแล้ว
ไปเลยไปไว้มาไป
เราชมรอบสันเขื่อนนะครับผม1 กิโล เออ
เทศกาลคนแห่งสิหลายค่ะ
กลับแล้ว <laughs>
เทศกาลปีใหม่สงกรานต์ไปนี่แหละ
อ่า
คนสิหลายค่ะ
ก็แม่นละ
สุดท้ายนี้นะครับขอให้ทุกคนเนี่ย
คนเยอะ
โชคดีแล้วก็ขอให้มีเงินใช้ เดินทางกลับบ้านโดยปลอดภัยครับขอขอบคุณ ถ้าใครตบมือขอให้ร่ำรวยนะครับแล้วก็อย่าเจ็บอย่าจนครับร่ำรวย
เรางาน
เดี๋ยวตอนลงนะครับเช็คดูสิ่งของให้เรียบร้อยนะครับไม่ต้องรีบนะครับ
เนี่ยครับ นั่งรถชมรอบเขื่อนนะผม ชมสันเขื่อนนะครับผม30 บาท โคตรคุ้มครับโคตรคุ้ม ถ้าใครอยากนั่งชมรถฟังบรรยายก็มาเสาร์อาทิตย์นะครับผมวันหยุดวันธรรมดามีแต่รถ เช่ารถไฟฟ้านะครับผมเนี่ยรถไฟฟ้าแบบนี้นะครับ เช่าแล้วก็นั่งไม่มีคำบรรยายเนาะถ้าอยากดูฟังคำบรรยายก็ต้องมาเสาร์อาทิตย์นั่งรถแบบนี้เลย รอบเขื่อน ถือว่าได้ความรู้เรื่องเขื่อนขุนด่านปราการชลแจม30 บาทนะครับผม30 บาท ประมาณ5 โมงก็หมดแล้วเนาะรอบเนี่ยตอนเนี้ยหมดละ กี่โมงแล้วครับ นี่5 โมงนะครับ รอบสุดท้ายนะครับผมมาได้นะเขื่อนขุนด่านปราการชล เดี๋ยวเราจะถ่ายมุมสวยๆ10ช็อตช็อตแรกหนึ่ง ช็อตที่2ช็อตที่3ช็อตที่4ช็อตที่5ช็อตที่6ตรงลานจอดรถเนาะ ช็อตที่7ช็อตที่9ช็อตที่10นะครับผม เขื่อนขุนด่านปราการชล สำหรับทริปนี้ถือว่าเต็มอิ่มกับธรรมชาติและเรื่องราวของเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับผม เรียกว่าอิ่มอกอิ่มใจกันเลยละครับ กลับไปสู้งานกันต่อเด้อ